โรงแรมจ้า โรงแรมทั้งภูเขาพุ่น พุ่นภูเขา เบิ่งเพิ่นมีบ่องนั่งเพิ่นฟินเด้นะ
ลมเย็นเย็น อยู่เนี่ย กินเบียร์ เบิ่งวิวธรรมชาติ
ภูเขาคนละลูกซื่อๆนี่ มันก็สูงอยู่ทั้งยอดคือเก่า
กินลมชมวิว
อ๋อ มีฮอดเกิบแดงเกิบดำติ เหม็นหยัง โอ้ เหม็นปลาหมึกติ
ห้องทางคนอยู่เด้
ใช่ นี่บ่ เป็นป่า เพิ่นกินเบียร์ เพิ่นคือสิมีความสุขเนาะมื้อนี้ เมื่อวานนอนอันอยู่บ่องอันคอนโด บริษัทพ่อใหญ่อ้วน แอร์ฮ้าง แอร์บ่มี <laughs> บ่แม่นแอร์ฮ้าง <laughs> ฮ้อนฮ้อน ต้องย้าย
ย้ายที่พัก
ย้ายที่พัก ย้ายแบบกะทันหันเลย เมื่อคืนย้ายบ่ทันแล้ว มันดึกแล้ว แอร์บ่มี เอ้า ภูเขาไฟหรือแม่น้ำนั่น เขียวๆ ข้างนอก เอ้ย บ่แม่นภูเขาหรืออันแม่น้ำนะ ภูเขาบ่
ภูเขา
อากาศดีดี มื้อแลงก็ฝนตกแค่ทีนี้ สามที่นอน เมื่อวานนี้นอนกองกัน มื้อนี้ก็นอนกองกัน ว่าแต่ดีกว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้บ่อนนี้ อันนี้มันเป็นโรงแรมเนาะ นี่ เป็นโรงแรม ห้องน้อยๆ ว่าแต่เป็นตาอยู่อยู่ เมื่อวานนี้บ่เป็นตานี่ปานใด ห้องมันนั่น มันบ่มีคนอยู่ มันเหม็นอับแหม มีโกะ นางเมื่อย นางหลับไปแล้ว いっぱいなき。
หน้าระเบียงมีสวนหย่อมอีกต่างหาก ต้นไม้ใหญ่ทางภูเขาพู้น ย่างลงไปทางนี้ก็สิมีออนเซ็น นี่หม้องออนเซ็นตรงนั้นบ่ ทางย่าง สำบายบ่ลูก คือได้นั่งเก้าอี้แต่ว่า ย้ายหม้องนอนใหม่ เมื่อวานนี้บ่มีแอร์เนาะ เมื่อวานห้องฟรี มื้อนี้บ่ฟรีได้จ่ายเงิน สองนางนี่คนละ 3,500 3,500 เยน สองคนนี่ต่อคน เอ้ย ต่อนาง บ่แม่นต่อคน ต่อนาง 3,500 เยน นางหนึ่ง มีสวนมีหยังให้ แม่ลูก <laughs> มีความสุขบ่ลูก มีความสุข มีความสุข ดีบ่ลูก มีความสุข มีโกสุกี้だって同じ家庭家庭
危ない。
家庭。มีโก มากบ่ดอกวิจิโมจินะเพิ่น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 มากหลายเลยนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นแม่ลูกเพิ่นเพิ่น มันโอ้โอ้ลูกกู มันสิตกมีจัง นั่งธรรมดาลูก โอ้ย
บอก
มีโกสเกีย อย่าลากยกเอามี <laughs> มีโกเพิ่นมัก มักติลูก มีโกสกี้เนาะก็ได้สกี้เนาะ สกี้เนาะ บาโซสกี้เนาะก็ได้ มันมาขายเพิ่นน่ะ มืดแล้วค่ำละ จ้า บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อที่นี่ เว้าแรงบ่ได้ ลูกค้า แขกหลายแล้ว ยามมื้อค่ำ หม้องนั้นที่ว่าเป็นทางอยู่นั่นเป็นที่หม้องออนเซ็นเขาเด้นะ อันมีโกเขาในบ้านบ่ลูกเออมีโกเพิ่นมักหลายนี่เพิ่นได้มานอนตรงนี้ เขาในบ้านบ่ลูก
奥さん楽しいみたいね。
一番楽しいそれ。あの子。
いいね。いいじゃん、いいね。
นี่จังก็楽しいうん、楽しい。ตรงมุมนี่อันออนเซ็น เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนเลาสิลงไปอาบออนเซ็นเด้ ตอน 4 ทุ่มว่าซั่นเลาว่า วันหนึ่งคนเข้าไปแล้ว บรรยากาศมื้อนี้ไคกว่าเมื่อวานอยู่ เมื่อวานนี่ออกมาข้างนอกบ่ได้เดะ อยู่แต่ในห้อง เนาะแม่นบ่ อยู่แต่ในห้อง อันนี้หม้องใหม่ อันนี้โรงแรม เมื่อวานนี่เป็นคอนโดของบริษัทของพ่อใหญ่อ้วน แอร์มันร้าง เมื่อวานนี่ ก็เลยได้เปลี่ยนหม้องนอน ต้องมาเช่าโรงแรมอยู่ที่นี่ นี่เขา นั่งออกมา <laughs> เห็นไหม หาหม้องแล้ว